ยกยก เอาลงเอาลงเอาลง
สวัสดีจ้า เอาเพนกวินหน่อย มื้อนี้เพนกวินหน่อยสิพาไปเลาะเด้อจ้า ไปจ้ะ ไปนำกันสิไปเบิ่งว่าเฮาสิได้อิหยังกัน
ทางนั้น
หาแต่เลาะเด้หาแต่หม่องเลาะเด้ทางนี้
ตรงไป ผิดทาง
ต้องไปผิดทาง
ทางนั้น
เอาทางนั้นกับทางนั้นจ้ะเอาย่าง
จำทางไม่เห็นได้อีกเลยเหรอ
อากาศหนาวแล้วจ้ามื้อนี้ 8 องศาจ้า8 องศา ไปเลาะกัน ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านตอน8 องศามันไม่รู้สึกดีเลย
อากาศหนาวมึงเพนกวินหน่อยเฮาหนาว น้องเพนกวินหนาวค่ะ เจอเห็ดอีหยังนี่
มันเห็
ถ้าเจอเห็ดอีหยัง
บพิษ เห็บพิษ
เห็ดพิษ ไป ฝนตก ฝนตกไหมเห็ดกำลังเกิด ตาแซวเลยจ้ะ
เห็บพิษ
เออ เห็ดถ้าพอเห็ดอีหยังวะนี่ สวยๆ น่ารักน่ารัก
ที่มันเป็นเห็ดที่มันไม่มีวงแหวน
ดอกงามนะ
แต่มันเป็นพิษ ฆ่ามัน
ข้ามัน
<coughs> ทำลายมัน
ไปต่อ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้พามาชมวิวเด้อจ้า เราขึ้นเขามาเนาะ นี่เขามันจะบ่สูง มันจะเป็นลูกยอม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 มือเสียละจ้ะ เฮายางมาจากบ้านเมื่อกี้นี่ เขาหลายแค่เมื่อไหร่ เขาหลาย แต่บ่เป็นภูเขาใหญ่
แม่เห็น
จะเป็นภูเขา
ที่นี่เหมาะสำหรับปิกนิกมากเลย
จ้ะ จะเป็นภูเขาน้อยๆแต่เตี้ยนี่แหละจ้ะ
ลมเย็นเราไปตรงนู้นไหมเห็ก
ฮะ
นู่น
อืม
จริงเหรอ
ไม่มันคนละเขาคนละฝั่งแล้วลูก
ไปกันไหม
อันนั้นอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ไปกันเถอะไม่ให้เราเดินลงไปข้างล่างแล้วก็ไปถึงแล้วแม่
ฮะ สวยเนาะวิว คุณอ่ะ นี่ละจ้าเมือง
อาทิตย์เจอสัญญาณนี้แล้ว
นี่ละจ้าเมือง Canberra เขาอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ10 กว่ากิโล บ่ไกล
ไปก็ไม่ให้เดินไปอีกภูเขาหนึ่ง แม่นั่นไงเราไอ้ที่เจอภูเขาแคนการูที่เราเจอ อยู่นั่นไง
เมื่อวานนี่เขามาเขาลูกฟังทางพุ่น
ไปกันไหมแม่ ข้ามรถไป เราก็ไปถึงแล้วเห็นไหมโรงเรียนไฟฟ้าตรงนั้น ไปไหมแม่
ไม่ไปเดี๋ยวเราก็กลับแล้ว
แล้วมันก็ค่อยๆเอียงลงเอียงลง
แต่ว่ามันถึงมีทางออกบ่ทางนี้ มันก็สิกั้นกันไว้จังซี่
มันอาจจะเป็นแค่เหล็กกั้นไว้ตรงข้างบนนั้นก็ได้
จริงเหรอ ไอ้จ้าเมื่อวานนี่เขามาเขาลูกนั่น ติดบ้านเขาลูก อยู่ติดกับบ้านเลย
แล้วที่ขอลงไปดูตรง
มีจิงโจ้หลายเลยเมื่อวานนี่เขาเห็น
ไอ้ที่ขอไปดู ตรงรั้วนั้นนะแม่เฮง เพื่อเราสามารถออกไปได้แม่เฮง
จ้ะ โอเค ไปย่างต่อ <laughs>
Easy
ทำไมต้องใส่ด้วย โคตรต่ำเลยอะเออไม่ผิดได้ไหม
ไอ้ที่นี่ต่ำนะไม่ให้ไอ้ที่ก็เลยผ่านไปได้
ยามเขาเด็ดดึงเห็นปะจ้ะ อันสิมีเอ็นเอ็นมันน่ะ ยาเอ็นยืด
ตัวอะไร
นี่จ้ะ
จะพูด
หญ้าเอ็นยืดตัวผู้ ใบมันสิน้อยกว่าหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย เห็นปะจ้ะ
มา
ต้องพูดด้วย
เราได้ยกไหม
ไม่ได้ช่วยเลย ยกขึ้นแบบนี้ได้ไหมฝั่งเนี้ย
เฮ้ย
เออติดหัว
ไปลงเลย
ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ ยกยก เอาลงเอาลงเอาลง
โอเค
นี่ไงต้นแอปเปิลนั่นนี่ ต้นแอปเปิลอยู่ในป่า
ไม่เห็นใบแอปเปิลเลย
นี่แหละใบแอปเปิล
ไม่เห็นแอปเปิลสักลูก
เอ้ามันไม่ใช่หน้าแอปเปิลเนาะ หญ้าเขียวๆสวยเนาะ
ไอ้ที่เห็นดวงจันทร์ด้วย
ดวงจันทร์นั่นวะดวงจันทร์
นั่นไงเห็นไหมสีขาวๆ แล้วคืนนี้ชื่อว่าส่องดูดวงจันทร์ ด้วยกล้องสวนทางใจไกลไกล
ไปเดินกลับบ้านลากันไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเข้าใคร
งามเนาะ บ๊ายบาย